แนะนำเส้นทางไปโชว์รูมอีซูซุนครหลวงธัญบุรีคลอง10กันค่ะ
มุ่งหน้าเส้นรังสิตนครนายก ระหว่างทางจะเจอปั๊มบางจากซ้ายมือ ขับตรงมาเรื่อยๆจะเจอวัดอัยยิการามซ้ายมือ
ตรงมาอีกนิดจะเจอปั๊มเชลล์สีเหลือง
ระหว่างทางจะเจอร้านอาหารโอชา อยู่ก่อนถึงร้านสรศักดิ์ค้าไม้เก่านิดนึง
หากเจอร้านอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างแล้ว นั่นแปลว่าใกล้ถึงโชว์รูมแล้วนะคะ เตรียมชะลอรถชิดซ้ายได้เลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ โชว์รูมอีซูซุนครหลวง สาขาธัญบุรีคลอง10ค่ะ ต่อไปจะพาไปดูเส้นทางสำหรับลูกค้าที่เดินทางมาจากนครนายกนะคะ ขับรถบนถนนรังสิตนครนายกค่ะ มุ่งหน้าไปทางรังสิตค่ะ ข้ามสะพานแล้วเตรียมตัวชิดขวาเพื่อกลับรถนะคะ จะเห็นโชว์รูมเราอยู่ทางด้านขวามือค่ะ กลับรถแล้วเตรียมตัวชะลอชิดซ้ายไว้นะคะ ทางด้านซ้ายมือค่ะจะเจอร้านวัสดุก่อสร้างค่ะ ใกล้ถึงโชว์รูมแล้วเตรียมตัวชิดซ้ายนะคะ ถึงแล้วค่ะโชว์รูมอีซูซุนครหลวงสาขาธัญบุรีคลอง10ของเราค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดเดินทางมาไม่ถูก สามารถติดต่อหาพวกเราได้นะคะ 029572800 ค่ะ